อ่าสวัสดีครับผมพบกับแนนแวนโดนิจิครับ อะไรต่อ อืม หนูแล้ว
กูไม่มีปืน
อืม วันนี้จะทำไอ้ ยังอะไร เป็นวันที่อะไรวะ เออ
เอาไปดูหนังดีกว่า เบื่อ
วันที่ยี่สิบ เจ็ดเหรอ เออ เหลืออีกประมาณ แปดเก้าโอ้สองวันเองครับ ก็ นี่ครับเดี๋ยว อืม อาที่จะเปิดเออ โอ้ยหนาวหนาวหนาว ครับในโทษนะครับ บ๊ายบาย ฝากตัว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 ด้วยครับ